สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวณัฐการ สมัครราชเลขที่ 7
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวรสิตา เจริญสุขเลขที่ 9ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวณัฐวรินทร์ กันสุขเลขที่ 29 ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวปณิฏฐามงคลแท้เลขที่ 32 ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาว Phatsachon Bunmak เลขที่ 34 ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพรดา พงศ์ฟ้าเลขที่ 35 ค่ะ การทดลองที่เราได้รับมอบหมายนะคะก็คือ ปัจจัยที่มีผลต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงความเข้มแสงจุดประสงค์เพื่อตรวจสอบว่าความเข้มแสงมีผลต่อการสังเคราะห์ด้วยแสง
ต่อไปจะเป็นวัสดุกับอุปกรณ์นะคะ 1. วัสดุโซเดียมไบคาร์บอเนต 15 กรัม 2. สาหร่ายหางกระรอก 24 ต้น ยาวต้นละ 8 เซน 3. น้ำปริมาณ 1,000 ml ค่ะ
อุปกรณ์ค่ะ 1. โคมไฟ 1 อัน 2. หลอดไฟขนาด 12 วัตต์จำนวน 1 หลอด 3. บีกเกอร์ขนาด 1,000 มิลลิลิตรจำนวน 1 ใบ 4. หลอดทดลองขนาด 250 มิลลิลิตรจำนวน 1 หลอด 5. กรวยแก้วจำนวน 1 ใบ 6. ปากกาตราม้าจำนวน 1 ด้าม 7. ถังน้ำ 1 ถัง 8. ไม้เมตร 1 อันค่ะ
ต่อมานะคะ วิธีการทดลอง 1. นำบีกเกอร์ขนาด 1,000 มิลลิลิตรใส่น้ำ 1,000 มิลลิลิตรค่ะ 2. นำต้นสาหร่ายหางกระรอกจำนวน 8 ต้น ขนาดความยาวต้นละ 8 เซนติเมตรมาใส่ไว้ในกรวยแก้วแล้วคว่ำลงในบีกเกอร์ที่มีน้ำอยู่ 1,000 ml แล้วนำบีกเกอร์ใส่ลงในถังน้ำที่มีน้ำอยู่ค่ะ 3. หลังจากนั้นนำหลอดทดลองที่มีน้ำเต็มหลอดครอบกรวยแก้วไว้ พร้อมใส่โซเดียมไบคาร์บอเนต 5 กรัมลงในบีกเกอร์ หลังจากที่เอาบีกเกอร์ออกมาจากถังน้ำแล้วค่ะ 4. เมื่อครอบกรวยแก้วเสร็จแล้วให้นำโคมไฟที่มีหลอดไฟขนาด 12 วัตต์ส่องไปยังชุดการทดลองเป็นเวลา 20 นาที ตั้งโคมไฟห่างจากชุดการทดลอง 20 เซนติเมตร สังเกตและบันทึกผลค่ะ ตอนนี้เรากำลังวัดของ 20 เซนติเมตรกันนะคะ ก็คือเราจะค่อยๆ ขยับบีเกอร์เข้ามาทีละนิดทีละนิดนะคะ และใช้สายตาสังเกตที่ไม้เมตรว่ามีระยะ 20 เซนติเมตรแล้วหรือยัง ระยะห่าง 20 เซนติเมตร เวลาผ่านไป 20 นาที เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเวลาผ่านไป 20 นาทีในระยะเวลา 20 เซนติเมตรนะคะทำให้เกิดปริมาณฟองแก๊สค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นำปากกาเคมีมาขีดบริเวณที่เกิดฟองแก๊สค่ะ ให้ทำซ้ำการทดลองนะคะ จากข้อ 1 ถึงข้อ 4 แต่มีการปรับเปลี่ยนระยะห่างของโคมไฟจากชุดการทดลอง 20 เซนติเมตรเป็น 40 เซนติเมตรและ 60 เซนติเมตรตามลำดับค่ะ หลังจากนั้นพวกเราทุกคนนะคะ ก็เริ่มทำในระยะ 40 เซนติเมตรและ 60 เซนติเมตรตามลำดับค่ะ ในขั้นตอนการกะระยะของแต่ละครั้งนะคะ เราจะต้องดูที่ไม้เมตร ดูให้ชัดเจนนะคะว่าใช่ 40 เซนติเมตรและ 60 เซนติเมตรหรือเปล่า เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดในการทดลองนะคะ ระยะห่าง 40 เซนติเมตร เมื่อเวลาผ่านไป 20 นาที เราจะพบว่าเกิดฟองแก๊สเช่นเดียวกันค่ะ ให้นำปากกาเมจิกไปขีดไว้ได้เลยค่ะ ระยะห่าง 60 เซนติเมตร เมื่อเวลาผ่านไป 20 นาที เราจะพบว่าเกิดปริมาณฟองแก๊สนะคะ แต่ค่อนข้างที่จะเกิดน้อยที่สุดนั่นเองค่ะ ให้นำปากกาเมจิกมาขีดไว้ได้เลย
ตารางบันทึกผลนะคะ ชุดการทดลองที่ 1 ระยะห่างระหว่างโคมไฟกับหลอดทดลอง 20 เซนติเมตร ปริมาณฟองแก๊สเกิดปริมาณมากที่สุดประมาณ 10 ฟองแก๊สทดลองที่ 2 ระยะห่างระหว่างโคมไฟกับหลอดทดลอง 40 เซนติเมตร ปริมาณฟองแก๊สเกิดปริมาณปานกลางประมาณ 7 ฟองแก๊ส ชุดการทดลองที่ 3 ระยะห่างระหว่างโคมไฟกับหลอดทดลอง 60 เซนติเมตร ปริมาณฟองแก๊สเกิดปริมาณน้อยประมาณ 5 ฟองแก๊ส
และต่อไปนะคะจะเป็นสรุปผลการทดลองค่ะ ชุดการทดลองที่ 1 ซึ่งระยะห่างระหว่างโคมไฟกับหลอดทดลอง มีระยะ 20 เซนติเมตร เกิดปริมาณฟองแก๊สมากที่สุด และตามด้วย 40 เซนติเมตร และ 60 เซนติเมตรตามลำดับ ซึ่งหมายความว่าความเข้มของแสงนะคะ มีผลต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช โดยเราเนี่ยสังเกตจากการเกิดปริมาณฟองแก๊สค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
เป็นคนอีควายกูว่านะกูเขียนไว้ชัดเจนนะสาหร่ายหางกระรอก24 ต้นยาวต้นละ8เซนติเมตรกูเขียนชัดเจนนะ
อีดอก
24 ชิ้นมึงนี่นะ24 ชิ้นเป็นคนกินนะ
เอาไปเอาไปเร็วเร็วเร็วหนึ่งสอง
ไบคาร์บอเนตปริมาณ 15 กรัม 2สาหร่าย
หนึ่ง
อุ้ยคันจักเลยอะ
สอง
ไปไม่ไหว
เฮ้ยเดี๋ยวปวดท้องสักวันหาย
1 2 3ตอบ2สาหร่ายหางกระรอก 24 ต้นจำนวน
24 ต้นแล้วก็จำนวน24ต้นสีอ่ะ
กูก็อ่านเดี๋ยวน้องไม่พูดออกมา
เอา
ไอ้เหี้ยมันช้าเพราะกูขอโทษ
อ่ะเดี๋ยวมึงดูรอดูกูแก่
ความยาวต้นละ 8 เซน 3 น้ำปริมาณ 1,000 ลูกบาศก์
มิลลิลิตร เออเอาไปหนึ่งสองสามปัง
วัสดุ
5 4 3 2
เหี้ยคลิปที่ถ่ายมาไม่ได้เลยนะ